วันนี้มาพบกับผมห้องน้ำสปอยหนัง เมื่อจู่ๆมีหลุมขนาดใหญ่ ดูดตึกลงไปใต้ดินลึก 500 เมตร คนที่อยู่ในตึกนั้นจะเอาชีวิตรอดกันยังไงกับหนังเรื่อง Sinkhole ในปี 2021 ก่อนจะไปรับชมนะครับ รบกวนคุณผู้ชมนั้นสละเวลาสักนิดนะครับ กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับ มันจะช่วยให้ผมนั้นเปิดการมองเห็นให้กับคนอื่นเนี่ยได้เห็นวิดีโอนี้มากขึ้นครับ เริ่มเรื่องมาที่ผู้จัดการพาร์คที่กำลังขนของย้ายมาตึกที่ซื้อเอาไว้ แต่ขนของนั้นขึ้นไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามีรถนั้นจอดขวางทางอยู่ ผู้จัดการพาร์คเนี่ยเลยไปดูรถที่จอดขวางทาง และเห็นเบอร์โทร ก็เลยรีบโทรไป แต่ก็โดนตัดสายทิ้งครับ ตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าของรถนั้นก็ลงมาพอดี ลงมาพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังอยู่ในกางเกง ด้วยความที่ไม่ชอบขี้หน้า หรืออะไรบางอย่างผมก็ไม่แน่ใจครับ เขาเนี่ยขึ้นไปที่รถเพื่อย้ายรถให้ แต่แทนที่จะย้ายรถดีๆ ดันขับรถไล่ชนผู้จัดการพักซะงั้น ผู้จัดการพักเนี่ยก็เลยเข้าไปบ่นว่าเขานั้นรอขนของมาเป็นชั่วโมง โทรไปเนี่ยก็ไม่มีใครรับ เจ้าของรถนั้นก็เลยบ่นว่าผู้จัดการพักนั้นมารบกวนเวลาหลับเวลานอนของเขาเนี่ยตั้งแต่เช้า เขาเนี่ยก็เลยอารมณ์บ่จอย และผู้จัดการพักนั้นก็ไปเจอเข้ากับเพื่อนบ้านที่ท่าทางแปลกๆ มาทักทายครับ ตัดกันมาที่ห้องของผู้จัดการพักที่ลูกชายของเขานั้นกำลังโชว์มายากลลูกแก้วให้กับเขาดูครับ ลูกแก้วเนี่ยมันกลิ้งไปที่มุมห้อง สงสัยบ้านผู้จัดการพักนั้นมันจะเอียงครับ เขาเนี่ยก็เลยไปถามที่โรงยิมของตึก แต่ก็ไปเจอเข้ากับคนเดิมที่เป็นเจ้าของรถ หัวหน้าพักเนี่ยถึงกับตกใจ เขาถามว่าตึกของเรานั้นมันเอียงหรือเปล่า เจ้าของรถเนี่ยก็บอกว่าไม่นะ มันเนี่ยก็ปกติดี ด้วยความคาใจ เขาเนี่ยก็เลยไปนั่ง search หาข้อมูลในตอนที่ทำงานอยู่ พอกลับมาที่บ้านเนี่ย ผู้จัดการพักนั้นก็เลยลองเอาลูกแก้วเนี่ยวางที่พื้นดู และก็ไล่ตรวจพวกหน้าต่าง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ปกติดีครับ เช้าวันถัดมาหัวหน้าพักเนี่ยก็พาลูกเมียมาถ่ายรูปเอาไว้ติดผนังที่บ้านใหม่ เขาเนี่ยขิงกับเมียว่าเขาเนี่ยจองออนไลน์ได้รับส่วนลดเนี่ยตั้ง 50%แต่พอเจ้าของร้านนั้นเดินออกมาเท่านั้นเลยครับ หัวหน้าพักนั้นถึงกับหน้าเสีย เพราะว่ามันเป็นคนเดิมที่เขานั้นไม่ชอบขี้หน้าครับ พอตกตอนเย็นเขาเนี่ยก็พาเมียไปเลี้ยงฉลองบ้านใหม่ ทั้งคู่นั้นกินเหล้ากันจนเมา ก็เลยโทรหาคนขับรถให้ไปส่ง แต่ดันไปเจอเข้ากับไอ้หมอนั่นอีกแล้วครับ มันเนี่ยตามติดชีวิตหัวหน้าพักไปทุกที่จริง ๆ ตอนขับรถเนี่ยมันก็ขับฝ่าไฟแดงอีก หัวหน้าพักเนี่ยถึงกับปวดหัว ในวันถัดมาหัวหน้าพักเนี่ยก็ซื้อเก้าอี้ตัวใหม่ เขาในหัวเก้าอี้ตัวนี้มาก ขนาดลูกเมียเนี่ยยังไม่ให้นั่งเลยครับ ในคืนเดียวกันนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ ผนังของตึกนั้นมีรอยร้าว จนกระจกของตึกนั้นเนี่ยก็ร้าวไปด้วยครับ เช้าวันถัดมาหัวหน้าพักก็เลยโทรแจ้งให้กับเทศบาลนั้นมาตรวจสอบ แต่เทศบาลเนี่ยบอกว่าตรวจสอบไม่ได้ ต้องให้ลูกบ้านทั้งหมดนั้นยินยอมซะก่อน หัวหน้าพักนั้นก็เลยเรียกเพื่อนบ้านเนี่ยมาประชุม แต่ก็ไม่มีใครเห็นด้วยครับ พวกเขาเนี่ยไม่อยากให้ตึกนั้นต้องมีประวัติ เพราะว่ากลัวราคาของตึกนั้นมันจะตก พอตกเย็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็พาคนในบริษัทมาเลี้ยงฉลองห้องใหม่ที่เพิ่งซื้อไปทั้งหมดนั้นกินเหล้ากันจนเมาครับ หัวหน้าพรรคก็เลยโทรเรียกเจ้าของรถให้ไปส่งผู้ช่วยคิมกับเด็กฝึกงานที่ชื่อว่าอึนจูครับ แต่ราคาเนี่ยมันแพงเกินไปทั้งหมดนั้นก็เลยนอนบ้านของหัวหน้าพรรคครับ พอถึงตอนเช้าน้ำมันไม่ไหลเมียของหัวหน้าพรรคนั้นก็เลยออกไปซื้อน้ำกับลูกชายแต่เธอนั้นยกของไม่ไหวครับลูกชายเนี่ยก็เลยอาสาไปเอารถเข็นที่ในตึกมาให้ส่วนผู้ช่วยคิมนั้นกำลังรีบไปงานแต่งของเพื่อนแต่ก็ไปสายเพราะเมื่อคืนนั้นดื่มหนักไปหน่อยเขาเนี่ยลืมกระเป๋าไว้ที่ห้องของหัวหน้าพรรคก็เลยกลับไปเอาส่วนเจ้าของตึกนั้นกำลังไล่ถามคนในตึกว่าห้องไหนบ้างที่น้ำไม่ไหลเขานั้นเนี่ยเดินไปเจอเข้ากับลูกของหัวหน้าพรรคเขาพอดีก็เลยคุยกันนิดหน่อยแต่ตอนที่เจ้าของรถเนี่ยเดินไปตรวจดูแท้งที่บนดาดฟ้าก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับตึกทั้งตึกนั้นเกิดการสั่นไหวและก็ค่อยๆจมลงไปในดิน จนบริเวณรอบๆนั้นเป็นหลุมกว้างขนาดใหญ่ ตัดกลับมาที่หัวหน้าพรรคที่ยืนงงอยู่ในห้องครับเพราะไม่รู้ว่าแท็กซี่เนี่ยมันโผล่มาจากไหน คนที่อยู่ในรถเนี่ยก็คือผู้ช่วยคิม ที่กำลังกลับมาเอากระเป๋าซึ่งตอนนี้กำลังซวยครับเพราะว่ารถนั้นเนี่ยกำลังถอยหลังลงไปเรื่อยๆหัวหน้าพรรคนั้นก็เลยเข้าไปช่วยครับตอนนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นหัวหน้าพรรคคิดว่าเป็นเมียเนี่ยก็เลยทิ้งผู้ช่วยคิมเอาซะอย่างนั้นครับและก็วิ่งไปหาเสียงนั้นแทน แต่พอยกของขึ้นมาเนี่ยกลับไม่ใช่เมียของหัวหน้าพรรคซะงั้นครับแต่เป็นอึนจูเด็กฝึกงานที่เมาค้างตั้งแต่เมื่อคืนตัดกลับมาที่เจ้าของรถที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจมกองดินอยู่ เขาเนี่ยพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาตอนนั้นเองเนี่ยก็มีบางอย่างครับหล่นลงมาจากฟากฟ้าซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ แต่โชคดีที่ไม่โดนหน้าเขาครับ พอขึ้นมาได้สักพักเจ้าของรถนั้นก็ดันพลัดตกมาที่ห้องของหัวหน้าพรรคครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาลูกชายของเขาอยู่ เขาเนี่ยก็เลยบอกกับหัวหน้าพรรคว่าเด็กนั้นเนี่ยปลอดภัยดีเขาเจอเด็กที่ลิฟต์กว่าตึกนั้นจะถล่มมันก็ผ่านไปหลายนาทีเด็กนั้นไม่น่าจะเป็นอะไร แต่เจ้าของรถเนี่ยเพิ่งนึกได้ว่าซึ่งแท้ลูกชายของเขานั้นก็อยู่ในตึกนี้ด้วยเขาเนี่ยก็เลยตามหา อยู่ๆเนี่ยก็ตะโกนเรียกชื่อ New Balance ขึ้นมาทุกคนนั้นก็งงกันใหญ่ว่ามันเนี่ยคืออะไร ที่แท้เนี่ยมันก็คือชื่อของยี่ห้อรองเท้ายี่ห้อหนึ่งครับที่ลูกชายของเขานั้นใส่แต่มันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชั้นวางเขาก็เลยโล่งอกที่ลูกชายของเขานั้นออกไปข้างนอกพอดีตอนนั้นเองเนี่ยทางการก็ส่งหน่วยกู้ภัยมาช่วยครับแต่ตอนที่จะลงไปนั้นดินเนี่ยมันยังทรุดตัวอยู่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยยังไปช่วยไม่ได้ในตอนนี้ ตัดกลับมาที่หัวหน้าพรรคที่กำลังให้อึนจูนั้นหาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือเจ้าของรถเนี่ยก็บ่นกับหัวหน้าพรรคว่าถ้าเกิดให้เขานั้นไปส่งผู้ช่วยคิมกับอึนจูที่บ้านก็ไม่ต้องมาติดอยู่ที่นี่แล้วเมื่อนึกขึ้นได้ผู้ช่วยคิมนั้นก็เลยโมโหตะโกนใส่หัวหน้าพรรคไม่หยุดตอนนั้นเองเนี่ยทุกคนนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนนั้นติดอยู่ที่ไหนสักแห่ง เจ้าของรถบอกว่าเสียงนั้นมันคุ้นๆเขาเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปช่วยครับ พอเปิดประตูออกมาก็เจอเข้ากับซึนแทลูกชายของเขาเองครับเมื่อช่วยเหลือออกมาได้ซึนแทนั้นก็บอกกับทุกคน ว่าให้หาของที่จำเป็น พวกชุดปฐมพยาบาล น้ำอาหารกับผ้าปูที่นอน และก็ผลัดกันเฝ้ายามเพื่อรอคนนั้นมาช่วยเหลือครับ ทุกคนเนี่ยถึงกับงงว่าทำไมเนี่ยเราไม่คิดแบบนี้ได้บ้าง พอตกเย็นทุกคนนั้นก็จุดไฟทำอาหารกัน มันเป็นเมนูที่แปลกครับ เจ้าของรถนั้นทำขึ้นมาเอง เขาเนี่ยใช้มือทุบเพื่อเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นก็คือไก่ ผู้ช่วยคิมนั้นเปิดใจครับให้กับพวกหัวหน้าปักฟัง ว่าเขานั้นอิจฉาที่หัวหน้าปักนั้นมีเงินซื้อบ้านใหม่ เขาเนี่ยแทบไม่มีเงินเก็บเลยด้วยซ้ำแฟนเนี่ยก็ยังไม่มีสักคน ใครเนี่ยมันจะไปอยากคบคนที่ไม่มีอนาคตกันเล่า ตัดกันมาที่ทางการที่กำลังส่งโดรนมาที่หลุม แต่หลุมนั้นมันลึกมากกว่า 500 เมตร สัญญาณเนี่ยมันก็เลยอ่อน โดรนเนี่ยก็เลยเสียการควบคุม ซึ่งแทนั้นเดินมาเจอเข้ากับโดรนที่ตกอยู่ ก็เลยดีใจตะโกนเรียกทุกคนว่ามีคนเนี่ยมาช่วยเหลือพวกเราแล้ว ทุกคนนั้นก็เลยวิ่งมาดู แล้วหยิบโดรนขึ้นมาครับ และก็พยายามตะโกนว่าพวกเราเนี่ยอยู่ที่นี่ ตอนนั้นเองตึกเนี่ยก็เริ่มทรุดตัวลงทำให้ตึกนั้นมันเอียงครับ ผู้ช่วยคิมนั้นกำลังจะตก อึนจูเด็กฝึกงานก็เลยโชว์เท่ครับ เธอปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปเอาม้วนสายไฟจากข้างบนครับ แต่หินนั้นเนี่ยมันกลิ้งลงมา แต่เธอนั้นก็ไม่หวั่น กระโดดหลบหินแบบฉิวเฉียด จนหินนั้นเกือบโดนหน้าผู้ช่วยคิม เธอเนี่ยใช้สายไฟที่ได้มาคล้องเข้ากับเสาเหล็ก เพื่อดึงตัวผู้ช่วยคิมนั้นขึ้นมาครับ ตอนนั้นเองเนี่ยทั้งคู่ก็สบตากันปิ๊งปิ๊ง หัวหน้าพักเนี่ยถึงกับคิดในใจนะครับ ว่ามันใช่เวลาไหมเนี่ย เธอนั้นเนี่ยโยนสายไฟให้กับเจ้าของรถ แต่เขาเนี่ยก็แกล้งสลบ ลูกชายนั้นเห็นเข้าพอดี ก็เลยเปลี่ยนใจนะครับทำเท่ต่อหน้าลูกชายซะหน่อย แต่ตอนที่ดึงอยู่เนี่ยสายไฟมันดันขาดครับทำให้เจ้าของรถนั้นตกลงไปที่โคลนดูด เมื่อลูกชายของเขาเห็นพ่อที่ตกลงไปเนี่ยเขาก็เลยกระโดดลงไปช่วยครับ ทั้งคู่เนี่ยกำลังจะจมลง ตอนนั้นเองเนี่ยหัวหน้าพักเนี่ยก็คิดอะไรดีๆออก เขาใช้เก้าอี้สุดที่รักของเขาเนี่ยฟาดลงไปที่หน้าต่างชั้นล่างทำให้ทั้งคู่นั้นหลุดออกมาจากโคลน ในเวลาเดียวกันนั้นโดรนที่เสียเนี่ยก็เริ่มทำงานครับ มันเนี่ยกลับขึ้นไปข้างบน เจ้าหน้าที่นั้นก็เลยเอาวิดีโอที่อัดได้เนี่ยไปให้กับญาติผู้ประสบภัยได้ดู เมื่อเมียของหัวหน้าพักเห็น แต่เธอนั้นไม่เห็นลูกชายของตัวเอง เธอเนี่ยก็เลยร้องไห้ครับ พอตกเย็นเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ส่งสิ่งของจำเป็นลงไปข้างล่าง ในนั้นเนี่ยมีโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่ด้วยครับ ที่เอาไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ตอนที่เจ้าหน้าที่นั้นโทรไปเนี่ย เมียของหัวหน้าพักนั้นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ครับ และก็บอกกับเขาว่าลูกชายของเรานั้นหายตัวไปครับ เมื่อหัวหน้าพักได้ยินแบบนั้น เขาเนี่ยก็เลยจะไปช่วยลูกชายของเขาที่คิดว่าติดอยู่ที่ชั้นใต้ดิน เขาให้เพื่อนๆเนี่ยมัดเชือกไว้ที่เอวครับ แล้วก็หย่อนตัวลงไปที่ลิฟต์ใช้เป็นทางผ่านไปยังชั้นใต้ดิน ตอนนี้เนี่ยฝนนั้นเริ่มตกหนัก ตึกข้างๆเนี่ยก็ถล่มลงไปที่หลุมครับทำให้หินที่อยู่ข้างบนเนี่ยตกลงไปที่ลิฟต์ เชือกที่มัดเอวไว้กันหลง โดนหินนั้นเกี่ยวเข้าพอดีครับ หัวหน้าพักเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องแก้ออก ตัดกลับมาที่ลูกชายของหัวหน้าพัก อยู่ๆเนี่ยก็มีเด็กข้างห้องเนี่ยมาเจอเข้าพอดีครับ เขาเนี่ยบอกให้ซูซานเดินตามเข้าไป จนไปเจอเข้ากับหัวหน้าพักพอดีครับ ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีผู้รอดชีวิตคนอื่น เจอเข้ากับเขาพอดี เขานั้นก็เลยเข้าไปดูว่าคุณยายเนี่ยเป็นอะไรไหม คุณยายนั่นบอกว่าหลานของเขาเนี่ยไม่สบาย หัวหน้าพรรคเนี่ยก็เลยเข้าไปดูครับ และก็ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่กำลังป่วยอยู่ครับ ลูกของเขาเนี่ยบอกว่าพี่ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนบอกทางให้เขานั้นมาเจอกับพ่อของเขาครับ หัวหน้าพรรคนั้นถึงกับร้องไห้ เขานั้นก็เลยบอกกับคุณยายให้ขึ้นไปด้วยกันครับ แต่คุณยายนั้นเหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวครับ เธอเนี่ยขออยู่กับลูกๆดีกว่า หัวหน้าพรรคเนี่ยก็เลยปีนขึ้นไปที่หน้าระเบียงครับ เพื่อกลับไปหาพวกอึนจู ตอนนั้นเองเนี่ยฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆครับ น้ำเนี่ยก็เริ่มขึ้นสูง ตึกที่หล่นลงมาเนี่ยก็ค้างเติ่ออยู่ข้างบน ไม่รู้ว่ามันจะหล่นมาทับพวกเขาตอนไหน พวกหัวหน้าเองเนี่ยก็พยายามหาสิ่งของลอยน้ำเพื่อไม่ให้พวกเขานั้นจมน้ำครับ จนไปเจอเข้ากับแท้งน้ำพอดี ทุกคนนั้นก็เลยพากันเข้าไปข้างในครับ แต่มันเนี่ยจะต้องมีคนอยู่ข้างนอกหนึ่งคนเพื่อปิดฝา เจ้าของรถเนี่ยก็เลยอาสาปิดฝาเพื่อช่วยเหลือลูกชายของเขา ตอนนั้นเองตึกที่ค้างอยู่ข้างบนเนี่ยก็หล่นลงมาทับเข้ากับแท้งน้ำพอดีครับ แต่โชคดีที่หลุดออกมาได้ ตอนที่แท้งน้ำนั้นกำลังลอยขึ้นมาครับ ดันไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟเข้าอีกรอบนึง ทุกคนเนี่ยก็เลยกระโดดพร้อมกัน จนทำให้มันเนี่ยหลุดออกมาได้ครับ แต่โชคร้าย ตอนที่แท้งนั้นลอยขึ้นไป ดันไปชนเข้ากับแท่งเหล็ก แท่งเหล็กนั้นเนี่ยเสียบทะลุเข้าไปข้างในแท้ง เจ้าของรถที่คิดว่าน่าจะตายแล้วเนี่ยก็กลับมาช่วยพวกเขาไว้นะครับ โดยใช้เท้ายันเนี่ยให้มันหลุดออก หลังจากที่มันหลุดออกเนี่ยน้ำนั้นก็ทะลักเข้าไปข้างใน ผู้ช่วยคิมนั้นไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยใช้มือของเขาเนี่ยอุดเข้าไปที่รูรั่ว ในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าของรถเนี่ยออกซิเจนนั้นกำลังจะหมดครับ เขาพยายามว่ายน้ำขึ้นไปจับมือของผู้ช่วยคิม แต่ออกซิเจนนั้นดันหมดซะก่อน แต่ตอนที่กำลังจะหมดสติ สายไฟนั้นก็ไปเกี่ยวเข้ากับขาของเขาพอดี เขาเนี่ยก็เลยรอดขึ้นมาได้ครับ พอเหตุการณ์นั้นผ่านไป ทุกคนนั้นเนี่ยก็มาฉลองกัน อึนจูกับผู้ช่วยคิมทั้งคู่เนี่ยก็คบกันครับ แล้วก็ซื้อบ้านใหม่อยู่ที่ริมน้ำ บรรยากาศเนี่ยดีเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูเด็ดก็คือไก่ย่างหมกโครน แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงครับ